สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านสู่รายการกล่องดำครับ เอาละครับขอบพระคุณมากเลยนะครับทุกเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ เย็นๆสบายๆนะครับมาดูว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกท่านสามารถรับชมเรื่องราวของของนะฮะของแปลกๆของที่น่ารักของสำคัญของใกล้ตัวนะครับทั่วทั้งโลกในรายการของเราได้ผ่านการเล่นของสามีและภรรยาว่าโอ้โหเขาจะรู้หรือไม่รู้ซึ่งภรรยาคู่ต่อไปสามีคู่ต่อไปพร้อมอยู่แล้วนะครับผู้โชคดีของเรานะครับไปที่จักรยาน แอล เอ ดูซิว่า ครั้งนี้จะเริ่มต้นเป็นใคร อ้าวได้ <laughs> มาเลยมาเลย ขึ้นมาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย็นๆอย่างนี้นะฮะผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยเด็กดูอยู่ด้วยนะแต่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมกอดกันกอดกันกอดกันเนี่ยดีนะฮะถึงแม้อาจจะเป็นสังคมไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการกอดกันเนี่ยมันเป็นความรักเพราะว่ากอดคนของเรา
ครับ
นะอย่าไปกอดคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
นะ
ขอหน่อยขอหน่อย
อ่าอ้าวคุณผู้ชายครับคุณอะไรครับ
ทฤษฎีครับ
คุณทฤษฎีคุณอ๋อยนะฮะ
ครับผม
คุณอ๋อยนะครับภรรยานะครับ
อ้อค่ะ
อ๋อยกับอ้ออ่าผมดูสิว่าผมดูลักษณะตรงนี้เนี่ยเหมือนวัยจะต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วต่างกันจริงป่ะฮะ
ใช่ครับ
กี่ปีครับต่างกัน
ยี่สิบปีครับ
ต่างกันยี่สิบปี
ครับผม
คุณต้องเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ได้ ทำไมถึงรอคอยเขาอยู่อย่างยาวนานครับสามี
ก็มันเป็นบุพเพอาละวาดมาแล้วครับ มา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 ตรงกัน
มาตรงกันไปไหนมาไหนคนเข้าใจผิดว่าเป็นพ่อลูกกันทุกครั้งเลย
ครับผม
มีผลไหมฮะมีผลไหมภรรยาไม่มีผลนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
จะจะบอกว่าเราเป็นลูกเป็นพ่อก็ไม่เป็นไรกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
นะฮะ
เรารู้ว่าเราอยู่และเรามีความสุขเราไม่สนใคร
อ้าว นี่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นสิ่งสำคัญนะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณฮะ อ่า
ขอบคุณค่ะ
เอาละความสุขที่จะมากขึ้นจากนี้ไปนะครับก็คือโอกาสที่จะเลือกอยู่ตรงนี้แหละ ถามคุณพ่อเอ้ยไม่ใช่โอ้ย แม่เราก็เลยติดไปด้วย
ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พ่อค่ะ พ่อของลูก ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
พ่อของลูกเออมีป่ะมีป่ะมีป่ะ
มีค่ะ
มีครับมี
กี่กี่คนครับลูกกี่คนครับ
คนเดียวค่ะ
ลูกหนึ่งคน
ค่ะ
ลูกหนึ่งคนนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
สิบ สิบขวบแล้วค่ะตอนนี้
สิบขวบแล้วนะ
ค่ะ
ลูกลูกโตแล้วนะนะครับก็เป็นลูกผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
น้องครีมนะฮะ
ค่ะน้องครีม
น้องครีมนะเอาละเท่าไหร่ดีครับ
อืม หนูเลือก เจ็ดหมื่นห้า ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าเอานะครับเลือกแล้วนะครับเจ็ดหมื่นห้าครับ
ค่ะ
เอาละเอาละลองมาดูนะว่าเจ็ดหมื่นห้านั้นจะเป็นอะไรนะครับมาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้ว
อะไรครับชิ้นเดียวเท่านั้นเอง
พ่อ <chuckles>
อะไรครับเนี่ยหยิบดูได้หยิบดูได้ดูสิอะไรครับเนี่ยโอ้โห
ยาอม
เอาถือหน่อยครับถือหน่อยครับเอาถือครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นยาอมแก้ไอ
ยาอมตราตะขาบ
น่า
ตราตะขาบห้าตัว
ชื่ออะไรนะ
นะฮะ เอาดูกันใหญ่คุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
คุ้นอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไม่คุ้นก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าอยู่กับคนไทยมานานกว่าห้าสิบปีครับ
ชื่ออะไรอะ
เอานะฮะ จะเล่นไม่เล่นนะฮะคำถามไม่รู้อะไร เจ็ดหมื่นห้าพัน เอานะครับสิบห้านาทีนะครับเล่นหรือไม่เล่นเวลาเริ่มครับ
อือฮึ
เอาละเอาละใจเย็น
เม็ด
เริ่มจะ ขอตอบค่ะ <chuckles> เล่นค่ะ
ตกลงเล่นไหมฮะ เล่นนะครับโอ้โห เอาละ ภรรยาบอกเล่นเวลาแบบไม่ต้องขยับเลยเท่าไหร่นี่นะฮะ
ชื่อทศกัณฐ์ทำอะถามชื่ออะ
สามีชูกำปั้นเลยประหนึ่งว่าชนะแล้วกลับไปดูอีกครับ อ่าด้วยเหตุผลมีไหมฮะคุณคุณอ๋อยฝ่ายสามี
ก็ ดูอยู่ว่าเราก็อมอยู่
อ่า
ด้วยนะครับ
อ่า
อยู่ประจำประจำแต่เราก็ไม่ได้ว่า
อ่า
คงจะมีคำตอบที่ใกล้เคียงครับ
อ่าคงจะมีโอกาสนะ
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมลองเล่นไปด้วยนะฮะเจ็ดหมื่นห้าพันคู่ที่จะได้หรือไม่ได้นะครับ
ลองดูครับ เหนื่อย
มาดูในเรื่องราวของคำถามนะครับ ยาอมแก้ไอตราตะขาบในยุคแรกนั้นเกิดขึ้นมานานกว่าห้าสิบปีบนซองนะครับก็จะมีนะฮะลองดูได้นะครับอ่าหยิบขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือใบหน้าของเจ้าของนะฮะที่เราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์อยู่ประจำเลยนะฮะ
ชื่ออะไ
นึกเลยนึกเลย
และ
ร
นึก
และก็ตัวตะขาบอันนี้เป็นข้อมูลนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตะขาบนี่นะฮะ ก็ห้าตัวใช่ไหมฮะตามชื่อนะครับ แต่เดิมนั้นไม่ได้มีห้าตัวนะครับเหมือนปัจจุบันนี้ครับคำถามนะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน
มีกี่ตัว
ถามว่ายาอมแก้ไอตราตะขาบในยุคแรกไม่ได้มีตะขาบห้าตัวแต่มีอยู่ทั้งหมด กี่ตัวครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เวลาเริ่มเอาแล้วครับ
เก้า เก้าตัว <chuckles>
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
กี่ตัว สาม
ตอนนี้ห้าครับแต่ครั้งแรกสุดนั้นกี่ตัวครับ
หือ เก้าตัว ไม่ถึงเหรอ?
ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้
ห้า
ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเกิดขึ้นมา
อือฮึใช่ใช่
ไอ้สามกับสอง
ๆ
สามกับสอง
ยังมีเวลาครับ
สามกับสอง
ครึ่งทางสามสิบวิยังมีเวลาครับ
สองตัว เนอะสองตัว
ตกลง
ครับขอตอบครับ
ขอตอบ ขอตอบอ้าววิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนตอบนะฮะสำหรับคู่นี้อ้าววิเคราะห์ยังไงถึงจะมาเจอคำตอบซึ่งไม่รู้ยังไม่ได้เฉลยกันนะฮะ
ครับผม
ครับวิธีการทำไงฮะ
ก็คือในซองเนี่ย
ในซองอ่ะเราดูซองกันให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
มีมีห้า ถ้าในกรณีที่เอ่อเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีสองตัว อีกสามตัวนี้ยังไม่มา
อ่า อ่ะเรารู้ไงอ่ะ
เพราะว่ามัน
มันมันยังไงมันมัน
การโชว์เครื่องหมายการค้า
รถ รถติดแล้วไงรถติดแล้วไงมาไม่ทันแล้วไง
ครับอาจมาไม่ทันครับตกตกตกครึ่งไปแล้วครับ
โอ้โหเอาแล้วนะฮะเราถามนะคือตอนนี้เราเห็นอยู่แล้วนะฮะตะขาบห้าตัวแต่ถามว่าแรกสุดนั้นนะครับมีทั้งหมดนะฮะตะขาบกี่ตัวตกลงพร้อมจะตอบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดหมื่นห้านะครับ ตอบครับเมื่อก่อนมีกี่ตัวครับตอบครับ
สองตัวครับ
สองตัวตอบแล้วเรียบร้อยนะครับเจ็ดหมื่นห้าคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เรียบร้อยเลย โอ้ เป็นยังไงบ้างครับเอาถามใครดี สายมีภรรยาภรรยาก่อน
<laughs> ดีใจ
ทำไมอ่ะดีใจขนาดไหนครับ
ก็คือคิดว่าเขาต้องตอบได้
เออ
เพราะว่าปัญหาทุกอย่างที่มีมานี่เขาแก้ปัญหาหมดทุกอย่าง
เอามีปัญหาอะไรอ่ะเช่นอะไรอ่ะ
ไม่อะค่ะ ปัญหาคือไม่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
เออไม่ปัญหาที่เราเคยอยู่มาตลอดเวลา
แต่ ค่ะค่ะปัญหาที่เราอยู่มาตลอดเวลา ถ้ามีอะไรเข้ามาเงี้ย คิดว่าเขาต้อง
ทุกครั้ง
แก้ปัญหาให้เราได้ทุกครั้งทุกอย่าง
ทุกครั้งสามีคนนี้แก้ปัญหาให้เราได้ตลอดเวลาเป็นที่พึ่งพิงได้ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ ค่ะตลอดค่ะ ค่ะใช่
แม่สองตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเจ็ดหมื่นห้าพันนะฮะเริ่มต้นนะครับในครั้งนี้นี่ได้ไปอย่างเต็มๆเลยทีเดียวนะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill ยู เอช ที นะครับมอบให้นะครับ
ยาอมตราตะขาบในปัจจุบันมีอายุยาวนานมาก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงแรกที่ออกจำหน่ายนั้น จะมีสัญลักษณ์รูปตะขาบสองตัวอยู่ข้างๆอักษรภาษาจีนที่แปลว่าตะขาบเพราะเป็นสัญลักษณ์แทนภรรยาทั้งสองคนของนายจุ้ยไซแซ่สิมผู้เป็นเจ้าของต่อมาเมื่อมีภรรยาเพิ่มเป็นห้าคนจึงเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปเป็นตะขาบห้าตัว
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะฮะทั้งสองท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เอานะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับยาแก้ไอตราตะขาบห้าตัวนะครับแม่สุดยอดเลยทีเดียว เพื่อนๆนี่ร่วมแสดงความยินดีแล้วสัมผัสมือนี่ลงมานี่ขอให้ถูกต่อไปด้วยนะ
ขอให้ได้นะคะ
เอาละเอาละคนต่อไปลงมาเลยนะครับต่อเลยนะครับไปที่จักรยาน แอล เอ ครับไป เล่นของกันน่าดูทุกคนมีสิทธิ์นะฮะจะใช้วิธีใดก็ได้ทำให้ติดขึ้นมา แล้วแต่โชคครับ อ้าว ที่นั่งดีหรือเปล่าเนี่ยอีกแล้ว โอ้โหมาเลยครับมาเลย แล้วกำลังเฮงเลยนะที่นั่งตรงนั้นนะฮะแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีเป่าด้วยนะฮะ
กลัวไม่
มีเป่ามีปัดมีหลายๆอย่างเลย
กลัวไม่ติดครับ
กลัวไม่ติดติดเลยโอ้โหกลายเป็นที่นั่งเฮงเลยนะคู่เมื่อสักครู่นี้ประเดิมไม่ดีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบรรยากาศคู่เมื่อสักครู่
ครับก็สัมผัสมือกับผู้โชคดีไปแล้ว
ดีค่ะ
อ่า
น่าจะมีโชคดีเหมือนกับคู่ที่ผ่านไป
เหมือนกับคู่ที่ผ่านมานะของเขานี่หลักหลักหมื่นนะ
ครับ
สั่นเลยนะครับภรรยาทำไมอะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ออกทีวีครั้งแรกป่ะครับ
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกทั้งคู่ไหมฮะ
ครั้ง
ทั้ง
ทั้ง
แรกค่ะ
โลก
คู่เลยนะฮะ
ค่ะ
ที่มีภาพ
เอานะ อะไรฮะอะไรฮะ ขอขอกำลังใจซึ่งกันและกันไว้ก่อน อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
จะเป็นลมครับ
โดย จะเป็นลมเลยนะโดยอมตะขาบหน่อยไหม โดยประมาณสักประมาณสักคิดว่าอยู่ในหลักอะไรฮะยังยังไม่ให้เลือกล่ะ ดูประมาณประมาณคร่าวๆอยู่ในหลักอะไรฮะ
ก็อยู่ในหลักหมื่นนะคะ
หลักหมื่นหลัก
หลักหมื่นหลักหมื่นปลาย
ค่ะ
หมื่นนะฮะ
ปลาย
ค่ะ
ดมได้ก่อนเลยนะฮะเราระหว่างระหว่างดมนี่เราไปมอบโชคกันก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะให้สบายๆนะครับไปที่โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล ยู เอช ซี ครับ เอาละครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำนะครับได้มาแล้วนะฮะคู่ที่สองตรงนี้นะครับในครั้งนี้นะกำลังจะเลือกนะฮะเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดนะครับฝ่ายชายคุณธีรชัยฝ่ายหญิงคุณ
มนทาค่ะ
มนทา
มนทรานะครับกี่ปีแล้วครับสำหรับคู่นี้
สิบสามปี
สิบสามปี
สิบสามปีเป็นยังไงฮะตกหลุมหรือแก้ปัญหาบ่อยไหมครับ
พอดีค่ะ ก็ไม่
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนพาปัญหามาครับ แต่ก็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 ได้คุณมนต์นี่นะฮะแก
พามาทำไม อืมช่วยแก้
อยู่เคียงข้างตลอดเวลา
อืมแล้วไปไปพามาทำไมล่ะครับ
นะ ก็
ความสนุกชั่วคราว
โอเคโอเคโอเค
อ่าโอเคโอเคนะมีโอเคโอเคบางเรื่องเนี่ยไม่ควรขยายใช่ไหมเรื่องมันจะใหญ่ขึ้นแน่แน่ คุกเข่าขอแต่งงานกันกลางท่าน้ำนนท์
ใช่ค่ะ
โอ้สักขีพยานเยอะขนาดนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนก็เยอะนะ
ครับ
ผมว่า <laughs> ผมว่าเราจะย้อนย้อนสักนิดนึงแล้วกันคุณมนอยู่ตรงนู้นเลยครับคุณอยู่ตรงนู้นเลยครับอ่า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 ยังไงฮะ
คุณมนก็จะก้าวขึ้น
นี่นี่กำลังจะก้าวขึ้น
คุณมนคุณมนรีบไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทัน
อ่า
คุณมนผมรักคุณมนแต่งงานกับผมเถอะ
โอ้โห
แกก็ ทำอะไรทำอะไร
คนเต็มไปหมดชาวบ้านเนี่ยนะ
คือคือถ้าแกไม่โอเคผมก็นั่งอย่างนั้นนะครับนั่งอย่างนี้
โอ้โห
รถเมล์วิ่งกันเต็มเลย
อย่างกับฝรั่งเลยนะ อ่า
ไปไปไปโอเคโอเค
ใครจะเอาไปใช้นี่ได้เลยนะตกใจนะ
ตกใจค่ะ
รับแต่งเลย
ต้องสถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับ เลยโอเควันนั้นนะครับ
เอาละเอาละคราวนี้วีรบุรุษนะจะมีสองท่านนะที่จะร่วมกันสร้างตรงนี้นะเท่าไหร่ครับ
ครับ
แล้วเท่าไหร่
อ้าว
แปดหมื่นหรือเก้าหมื่นแปดหมื่นค่ะ
แปดหมื่นโอ้เอามากกว่าคุณนั้นอีกห้าพันนะแปดหมื่นนะ
ค่ะ
แปดหมื่นถือว่าสูงนะเพราะมันใกล้ๆหลักแสนใช่ไหมฮะแปดหมื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับแปดหมื่นครับมาดูคู่นี้บ้างนะครับแม่ขึ้นมาตรงนี้มาดูตรงนี้ครับว่าแปดหมื่นจะเป็นอะไรครับ ทุกคนนะครับก็มีสิทธิ์เลือกหนึ่งครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นตัดสินดีๆครับโอ้โหอะไรเนี่ย มาแล้วครับ อ้าวกองมาเริ่มเลยนะเนี่ย
เที่ยว
อยู่แค่นี้ฮะ อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โห ลองดูครับลองแตะดูครับ เอาลองหมุนดูครับ
เหมือนกับมาจากทางอีสานนะฮะเป็น
คิดว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
เป็น
เอาละครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือฟัน
น่าจะเป็นเขี้ยวของไดโนเสาร์
ของ ฟันของไดโนเสาร์ครับโอ้โหฝ่ายชายนี่วิเคราะห์มาได้ดี
ไดโนเสาร์ แม่จังหวัดอะไรนะ
ฟันของไดโนเสาร์ครับ
อ่าสัญลักษณ์อะไรนะ
อื เอาละครับ
ที่เป็นไดโนเสาร์ประจำ
ข้อมูลเบื้องต้นที่ให้มาตรงนี้นะครับอายุเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีโอ้โหโอ้โหอยู่แล้วนะครับเพราะไดโนเสาร์นี่ก็ถือว่าเป็นหลักร้อยอยู่แล้วนะครับก็เป็นฟันของไดโนเสาร์พันธุ์ที่ชื่อว่าสยามโมไทรันนัสนะครับอีสานแอนซิสนะครับต้นตระกูลของไทรันโนซอรัสเล็กหรือทีเล็กนะเด็กๆคงจะรู้จักนะฮะพบบ่อยๆในภาพยนตร์นะมีข้อมูลอยู่แค่นี้ครับฟันไดโนเสาร์ครับอันนี้ครับเอาละครับมีเวลาสิบห้าวินาทีจะเล่นหรือไม่เล่นนะฮะภรรยาจะเป็นผู้ที่ตอบนะไม่ตอบนี่ถือว่าเล่นโดยปริยายนะ
จังหวัดอะไรนะ จังหวัดอะไร
พ่อจะเล่นเหรอ
ครับเวลาเริ่มครับ
จะถามว่าเหรอจังหวัดไหนนึกไม่ออกอ่ะ
อืม
ฮะ
ห้าวินาทีผ่าน
เนี่ย
เปลี่ยนเถอะ ไม่เล่น
เปลี่ยนครับ
ไม่เล่นค่ะ
เอ้าไม่เล่นนะตกลง
ค่ะนึกไม่ออกว่าออกมาจากจังหวัดไหน
ตกลง
ไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่นนะครับโอ้โหไม่เล่น ไม่เล่นนี่เลือกครั้งต่อไปหารสองแล้วนะครับคือตอนนี้กำลังเดาเดาอยู่ใช่ไหมว่าจะถามอะไรแล้วก็รู้สึกว่าจะเน้นไปทางเรื่องจังหวัด
ค่ะ จะถามว่า ใช่ค่ะ
ในใจคิดว่ากำลังคิดว่าจะเดาไปเรื่องทางจังหวัดว่าจะต้องโดนถามเกี่ยวกับเรื่องจังหวัดแน่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ตกลงไม่เล่นแล้วนะฮะไม่เล่นนะฮะลองดูคำถามนะครับคำถามเราถามว่าฟันไดโนเสาร์พันธุ์สยามโมไทรันนัสนี่ฮะอีสานแอนซิสที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหจริงๆด้วยครับพบที่จังหวัดอะไรครับ
ทราบว่าทางอีสานนะคะแต่ไม่ทราบจังหวัดนึกไม่ออก
โอ้โห อ่า จังหวัดอะไรครับ
อืม
ลองเดาดูครับ
ค่ะ
สกลนครป่ะครับ
ไม่ใช่ครับโอ้ไม่ใช่นะครับ ที่บริเวณหินลาดยาอุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัด ขอน
ขอนแก่น
แก่น
รู้แต่ว่าทางอีสาน
นี่ข้างล่างรู้หมดเลยครับอืมเลยทีเดียวนะครับ
โอเคน่าจะเลือกไป
ภูเวียงครับภูเวียงนะฮะก็จะดังนะฮะที่ขอนแก่น
หารสอง หารสองแล้ว
รู้ว่าทางอีสานแต่นึกไม่ออก
ก็จะรู้เลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวต้องขอขอบคุณอันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณกรมทรัพยากรธรณีด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
เจ็ดหมื่นห้า สามสามหมื่นกว่าก็ยังดี
ค่าแปดหมื่นแล้วหารสองสี่
ข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับขอบพระคุณนะฮะทุกชิ้นด้วยนะครับขอบพระคุณครับคู่นี้เอาครับเลือกอีกครั้งครับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าค่ะ
เจ็ดหมื่นห้า <laughs> ลงมาหน่อยนะ
ลองมานะ
หารลงแล้วนะครับ
ค่ะ
เดินตาม
หารลง
ผู้ประสบความสำเร็จเมื่อครู่นี้ครับ
อ่าลงอยู่ในหลักหมื่นนะตกลงเป็น
เจ็ดหมื่นห้าค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าครับมาครับ มาลองดูนะครับว่าเจ็ดหมื่นห้านั้นจะเป็นอะไรนะครับเข้ามาแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือหญ้าครับ
ซาวาน่า
หญ้าครับนี่มันหญ้าอะไรครับ หญ้าครับที่เราให้เขาเด็ดแล้วก็นำกลับมาให้เรานะครับ ในสนามฟุตบอลที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
เวมบลีย์
โอ้โห โอ้ปกติชอบบอลไหมฮะบอลพรีเมียร์
เอ่อเอ่อ
รู้รู้จักบ้างไหมฮะ
ดูบ้างครับดูบ้างแต่ไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่
อ่าก็ อ่าก็เนี่ยเราเอามาสนามหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะในอังกฤษนะครับสิบห้าวินาทีตัดสินใจดีๆนะครับจะเล่นหรือไม่เล่น
ถ้าทายก็จะต้องถามว่ามาจากสนามอะไร
นี่พยายามวิเคราะห์โจทย์ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไม่เวมบลีย์ก็แอนฟิลด์แหละนะ
สิบห้าวิครับ จับเวลาครับ เล่นหรือไม่เล่น
ฮะ เอาป่ะ
เล่นครับ
โอ้โหเล่นเลย ไม่ได้ต้องภรรยาตอบต้องทางภรรยาเล่นนะ
เล่นค่ะเล่นตามใจเขาค่ะ
ผมต้องขอแอปพูฟก่อนนะ ตกลงเล่นแล้วนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน จะเหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย นะครับ
ครับ
เราดูคำถามนะครับพร้อมครับ ถามนะครับหญ้าที่เห็นอยู่นี้มาจากสนามของทีมอะไร อ่า มีกี่ทีมครับทั้งหมดนะ
เอ่อให้แม่เลือกสองทีม
โอ้นี่ตัดตัด
ระหว่างลิเวอร์พูลกับ
ตัดเหลือสองทีมแล้วนะฮะ
แมนยู
ไม่รู้นะฮะไม่รู้นะครับผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะฮะมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับตัดสินปรึกษาให้ดีนะครับ
เชื่อเหรอ ฮะ
ลิเวอร์พูลหรือแมนยูลูก
เวลาเริ่มครับ
ลิเวอร์พูลหรือแมนยูลูก
โอ้โหได้ขอ
แมนยู
ไม่แมนยู
ลูกสาว
ไม่รู้บอกแมนยูหรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะเพราะปากเหมือนกันเลยไม่รู้หรือแมนยูไม่รู้เวลาเริ่มอยู่นะครับอย่าลืมนะฮะ
ไม่ไม่ลิเวอร์พูลก็แมนยูละ
ทีมอะไรครับ มาจากสนามของทีมอะไร ยากครับเพราะนี้เดาอย่างล้วนๆเลยครับ
อืม
อ่าแอนฟิลด์มันไม่ใช่สนามหญ้าแท้
เอาทีมเอาทีม
โอเค
มันเป็น
ไม่ต้องชื่อสนามเขาก็ได้ครับเอาทีมเขาครับ
งั้นที่แอนฟิลด์ที่แอนฟิลด์ไม่ใช่ไม่ใช่หญ้าแท้ๆเป็นหญ้าเทียม
ครึ่งทางครับสามสิบวิ โอ้โหมีข้อมูลด้วยครับเนี่ย
แมนยู
อ่ะ
พ่อตอบ
ขอตอบค่ะ
ขอตอบแล้วครับ ข้อนี้คือฝ่ายภรรยานี่ต้องพึ่งสามีอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าเรื่องกีฬาฟุตบอลนี่
ค่ะ กีฬาไม่ค่อย
ไม่ไม่ค่อยถนัดเลยนะแม่บ้าน
ไม่ค่อยถนัดค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับเราถามว่าญาติที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมาจากสนามของทีมชื่อชื่อว่าอะไรตอบครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
แมนยู
แมนยู
แมนยู แมนบอ
แมนขนาด
แมนขนาดแมนยู ตอบไปแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ คำตอบนะครับแล้วก็ ผิดครับ
โอ้
ไม่ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่สองทีมนี้ด้วย มีทีมอยู่ทีมหนึ่ง ซึ่งเป็นทีมที่เราคุ้นๆอยู่แล้วก็
เชลซี
เชลซี
ของไทยเราเป็นไง มันมีเหตุมีที่มาที่ไป
ช้าง
อะ ทีมอะไรฮะ
เอ่อ ลิเวอร์ตันใช่ไหม
เอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตัน
เออนี่คือทีมเอเวอร์ตันนะครับโอ้โหที่เราได้มาเนี่ยนะฮะโอ้โห
หญ้าที่เห็นนี้ก็คือหญ้าพันธุ์ Pyrenean Ryegrass ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของพันธุ์หญ้าพื้นเมืองของประเทศอังกฤษ ปลูกอยู่ที่สนามกูดิสันพาร์คของทีมฟุตบอลเอเวอร์ตันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด และยังคงเป็นพันธุ์หญ้าที่เลือกใช้งานกันมาจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
แม่ต้องขอขอบคุณนะฮะข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะคุณดนัยรุจิเกียรติกำจรขอบพระคุณไว้ด้วยนะฮะรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ
ก
ไม่เป็นไร็
วันนี้มาก็ได้สนุกนะฮะแล้วก็อย่างน้อยๆก็ได้มาแสดงความรักว่าผมเป็นคนดีแล้วนะครับ
อ่า
ให้ ให้ เตี่ยเตี่ยแม่กับแม่
อืม อ่า
นะฮะแล้วก็คุณแม่ผมจ้า
งั้นพูดเลยงั้นพูดพูดกับอาเตี่ยอาแม่คุณนายก็ไงฮะอ่าพูดเลยพูดเลยนี่นี่นี่เอาเอาพูดตรงๆไปเลยดีกว่า
เป็นคนดีแล้วครับเตี่ยครับ
อ่า
แม่ครับเป็นคนดีแล้วครับ
อ่าพูดสั้นๆแค่นี้ครอบครัวจะรู้เรื่องกันเองนะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณมนครับคุณมนที่เลี้ยงลูกสาวผมสองคน
อืม
ได้ดีมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณที่
อืม
เขาอยู่ข้างผมตลอดแม้ว่าวันที่ผม
อืม
ล้มครับเขาเป็นมิตรยามยากจริงขอบคุณนะคุณรักมนครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ้าวภรรยาไม่ตอบอะไรสักนิดนึงกับสามี
ก็จะพยายามเชื่อใจเขาค่ะ
พูดกลับไปก็ได้ อืม อ่า
เป็นคนดีแล้วจ้า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราไม่ถามอะไรลึกๆซึ้งๆนะฮะ ทำอะไรรู้กันเองทุกคู่ฝ่ายภรรยาพูดสั้นๆจะพยายามเชื่อใจนะ บอกกับป้าป๋าติดเตียแล้วนะว่าเป็นคนดีแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรจริงนะนี่ผมก็ไม่รู้เลยผมก็ไม่ได้ถามเลยเหมือนกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาอ้อแข่งต่อเลยนะฮะเอางั้นเราดูต่อเลยนะครับงั้นช่วงนี้ไปดูว่าคู่ต่อไปผู้โชคดีนะฮะใครจะโชคดีไปที่จักรยาน แอล เอ อ้าวข้างบนนะครับยังตกไปทางซีกซ้ายอยู่ดีนะครับเนี่ยแม่เอานะครับลงมาครับลงมาครับ สูงนะฮะค่อยๆนะครับบางทีนั่งนานๆแล้วแหมขามันจะยึดนะฮะต้องระวังครับมาเลยโอ้โหใส่เสื้อแดงทั้งคู่เลยครับ <laughs> มาครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณผู้ชายคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ผมฉัตรชัยครับ
คุณฉัตรชัยกับคุณ
สิริออนค่ะ
สดิออนนะฮะสองคู่ก็มีสองแบบสองอย่างนะ
ค่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่จังหวะเหมือนกันนะฮะ
ใช่
คู่นี้อยู่ในหลักประมาณอะไรนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อน
หลักแสนค่ะ
โอ้โห เอาละครับกาหารชาญชัยหลักแสนนะฮะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าผลจะเป็นยังไงแล้วก็จะเจอเจออะไรนะครับสักครู่นะครับกล่องดำครับ เอาละครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำตรงนี้นะครับมาดูในคู่ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะบอกว่าต้องหลักแสนคู่นี้ต้องหลักแสนเท่านั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมจะได้เชียร์กันได้นะครับฝ่ายชายประทับใจฝ่ายหญิงที่ ขาวอวบและขอไว้ว่าอย่าลดน้ำหนักนะ ทำไมทำไม
ผมรักคนอ้วนครับ
รู้กันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงจะมีเขาเรียกว่าบุพเพหรือความต้องกันในคู่ตลอดชีวิตไปอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ถามภรรยาดีกว่ามีไหมเรารู้สึกว่าตัวเราแบบอ้วนไปไหมอะไรไหม
สมัยก่อนเอวยี่สิบสี่ค่ะ เดี๋ยวนี้สามสิบสองแล้วค่ะ
เอวฐานที่สอง นะรู้สึกว่าเป็นปมด้อยอย่างนี้นะแต่สุดท้ายมาเจอโอ๊ยโหย
เป็นปมด้อยค่ะ อ้วนกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เขารักเราไงเขารักเราอะใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เคยบ่นไม่เคยว่าให้กินกินเข้าไปไม่กินก็โมโหอ่ะก็กินยาลดความอ้วนก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้ให้กินเยอะๆด้วย
ค่ะ
แล้วเราชอบกินไหมล่ะครับ
ชอบค่ะ
เอาละมาถึงเราซีเรียสแล้ว ชิ้นเดียวอ้าว บอกว่าจะหลักแสนใช่ไหมฮะยังยืนยันอยู่หลักแสนไหมฮะ
ค่ะ หลักแสนค่ะ
หลักแสนนะฮะมันมีแสนต้นๆแสนปลายๆนะ
ค่ะ
โอ้เท่าไหร่ครับ
แม่สองแสนค่ะ
สองแสนครับเอาสองแสนครับ ฝ่ายหญิงเคยซื้อหวยตามฝ่ายชายแล้วบอกว่าถ้าถูกจะยอมเป็นเมีย
ค่ะ
ผลคืออะไรครับ
ก็ตอนนั้นพี่
ถูกถูกอ้าวเป็นเมียเลย
ถูกค่ะ
โอ้เอานะครับสองแสนดูนะครับเป็นอะไรครับเริ่มเทิมเลยครับ โอ้ เอาละครับ โอ้โหที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ อ่าจับได้ครับจับได้ครับอันนี้คืออะไรฮะ
กล้องกล้อง
ไปนะฮะไปภาษาสากลไปใช่ไหม
ไป ค่ะ ไปค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ของทั่วๆไปนะฮะที่อยู่ในรายการของเรานะครับนี่คือไปครับแต่เป็นไปของชายกลางจากเรื่องบ้านทรายทองนี่
เริ่ม
เวอร์ชั่นที่เป็นคุณจารุณีนะแล้วบอกให้เลยนะครับว่าไปอันนี้เป็นไปของคุณพอเจตนะฮะผู้แสดงเป็นชายกลางนะฮะฉบับของคุณจารุณี ที่เล่นเป็นคุณพจมานตรงนั้นนะฮะข้อมูลมีแค่นี้ครับอ่า สองแสน สูงมากนะฮะ เล่นไม่เล่นตัดสินใจให้ดีนะครับครอบครัวบันเทิงตรงนี้มีเวลาสิบห้าวินาทีนะครับ
ได้ไหมคะ
เวลาเริ่มครับ เล่นไม่เล่น
เล่นค่ะ
เล่นครับเอา ผมจะบอกให้นะแต่ละคู่มาเนี่ยนะพยายามจะจะโงกดูอะไรต่อ
เผื่อจะมีอะไรบ้าง
เพื่อจะมีอะไรหล่นๆมาอีกใช่ป่ะ คือแต่ละคู่ที่มาเนี่ยก็ตื่นเต้นนะ
ไม่เกี่ยวกับไปตัวนี้หรอก
ผมก็ตื่นเต้นนะทั้งถูกและไม่ถูกนี่มันก็ลุ้นพอๆกันเลยทีเดียว มาดูคำถามเลยนะฮะสองแสนนะครับฟังครับ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บ้านทรายทองได้รับการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายต่อหลายครั้ง ถามว่าบ้านทรายทองที่ทำเป็นละครโทรทัศน์มีผู้ที่รับบทชายกลางบอกมาเลยนะครับว่ามีทั้งหมดสี่คนชื่ออะไรบ้างครับเอาสองแสนครับ มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับ เวลาเริ่มครับ
ชนะศรีอุบล
ชนะศรีอุบลหนึ่ง
ชนะ
ช่วยกันคิดครับ
ชื่ออะไรนะ
เสียงดังๆจะได้ทำลายบรรยากาศความเครียดออกไปครับ
ละคร
ที่ตอนหลังอ่ะ
นาฏนาฏนาฏภูวนัยใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้
นาฏ
บ้านทรายทองครับ
เรามาตอนหลังสุดนะ
ค่ะ ที่เล่นกับมลฤดีค่ะเนี่ย
สี่คนครับมีอยู่สี่คน
ที่เล่นกับมลฤดีชนะนาฏแล้วก็
ละครนะครับ
ไอ้นั่นด้วยป่ะที่ได้พ่อ
สอนรามค่ะสอนรามสอนรามล่าสุด
สอนราม แล้วอีกคนนั้นนะที่
ที่เล่นกับมลฤดี
ที่หม่อมเดี่ยวอะไรนะ
เลยครึ่งทางไปแล้วนะฮะ
เป็นเดียวกันปะ
เล่นกับมลฤดีชื่ออะไรนะคะ มลฤดี
เหลือยี่สิบวิครับยังมีเวลาครับ
เล่นกับมลฤดีชื่ออะไรอะนึกไม่ออกชื่อที่เล่นกับมลฤดีอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้วันนั้นอ่ะ เหลือสิบสามแล้วเหลือสิบสาม
อืม
เหลือสิบวิครับ
ไม่ต้องตัดสินใจเรื่องไม่ได้
ที่เล่นดาวพระศุกร์ชื่ออะไร
เหลือห้านะครับ
ดาวพระศุกร์
ไม่ดาวพระศุกร์กับมลฤดี
เอาละต้องตอบไปก่อนนะฮะเอาเวลาหมดแล้วครับคราวนี้ต้องตอบแล้วครับ โอ้โหสี่คนนะครับเราพูดถึงเรื่องราวของละครโทรทัศน์นะครับ
ค่ะ
ที่เล่นดาวพระศุกร์เหรอ
ผู้ที่รับบทเป็นชายกลาง
หนึ่งนะคะ
หนึ่ง
ชนะศรีอุบลค่ะ
ชนะศรีอุบล
ค่ะสองคุณนาถภูวนัย
สองนาถภูวนัย
เอ่อ
ใคร
สามก็คุณพอเจตเหมือนกันเล่นคุณพอเจตแก่นเพชรค่ะ
คุณมาเจ็ดก็มาเล่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วก็
อ๋อต้องเล่นเป็นทั้งหนังและละครด้วย
เล่นละครกับคุณมลฤดี
อ่าจดไว้นะฮะคุณชนะคุณนาถ
คนนี้
แล้วก็
ภูวนัยนะฮะคุณพอเจต
สอนราม
แล้วปิดด้วยสอนราม
ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
สองแสนครับตอบไปแล้วเรียบร้อยเอาละฮะเพื่อความสนุกสนานมันต้องย้อนตั้งแต่ตรงนี้ไปนะ จะได้เห็นใกล้ชิดนะ
ค่ะ
อ่า สอนรามถูกต้องนะฮะ เอาละครับ เราไล่กลับมาครับคุณพอเจตนะครับ ผิดครับ ไล่กลับมาคุณนาฏ ผิดครับไม่ใช่ครับ ไล่กลับมาคุณชนะศรีอุบล ผิดครับไม่ใช่ครับ
โอ้โห สอนรามคนเดียว
สามคนไม่ใช่เลยครับคุณสรัญยูวงศ์กระจ่าง
เออนึกไม่ออก
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นมาปั๊บ
เล่นกับมลฤดี
คุณสมภพไง
เออใช่
อ่าเบญจาธิกุลและยุคหนึ่งนะสมัยช่องสี่นะคุณฉลอง
ยังไม่เกิดหรอ อืม
ใช่ไหมฮะสิมเสถียร
โอ้โห
ยุคนู้นเลยนะฮะ
รุ่นนู้นเลย
ยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
คุณพจมานตั้งแต่คุณสันทนีนู่นนะใช่ไหมฮะโอ้โหต้องถือว่าไม่ง่าย
บ้านทรายทอง อมตะนิยายรักฉบับภาพยนตร์ที่เราคุ้นเคยกันดี กับภาพของชายกลางที่สวมบทบาทโดยคุณพรเจตแก่นเพชร คู่กับคุณจารุณีสุขสวัสดิ์ และนอกจากภาพยนตร์แล้วยังได้สร้างเป็นละครถึง หก ครั้ง โดยเรียงลำดับย้อนหลังดังนี้ สอนรามเทพิทักษ์ทางช่อง สาม สลัญยูวงกระจ่างทางช่อง เจ็ด สมภพเบญจาธิกุลทางช่อง เก้า และอีก สาม ครั้งโดยคุณฉลองสีมาเสถียรทางช่อง สี่ บางขุนพรหม
เราอยู่กับเราตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเวลาหมดแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะนี่ไปของคุณพอเจตเองเลยนะ ลงทุนเอามาดีไซน์เองเลยนะแล้วเกิดเป็น character ของชายกลางขึ้นมาขอบคุณคุณพอเจตแก่นเพชรด้วยขอบคุณทั้งคู่นี้ด้วยนะและเป็นกำลังใจของน้องลูกแป้งด้วยนะฮะขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะฮะกล่องดำครับทางช่องสามครับสวัสดีครับ